ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูออยค่ะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยเรื่องข้าว ก่อนอื่นเลย เราจะออกกำลังกายในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไว้เป็นเพื่อนลุงมา หมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอหมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอ ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไว้เป็นเพื่อนลุงมา หมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอหมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอ ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไว้เป็นเพื่อนลุงมา หมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอหมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอ ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไว้เป็นเพื่อนลุงมา หมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอหมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้อ มอมอ
เมื่อเด็กๆออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนั่งพักผ่อนในท่าทางที่สบาย หลังจากนั้นเด็กๆค่อยไปดื่มน้ำนะคะ สำหรับกิจกรรมต่อไปวันนี้คุณครูมีพี่นกฮูก มาเล่านิทาน ฉันชอบกินข้าวให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เราไปฟังพี่นกฮูกกันเลยดีกว่าค่ะ ฉันชอบกินข้าว ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเรา เอาไปทำอะไรก็อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่า ข้าวเม่าคลุกอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าวอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยจังเลย และพวกเรายังชอบร้องเพลงรีรีข้าวสาร สนุกจังเลย สนุกจังเลย สำหรับขั้นตอนในการทำนา มีวิธีการดังต่อไปนี้ เราไปดูขั้นตอนการทำนากันเลยดีกว่าค่ะ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไทยเราจูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายใสำราญแล้วเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงรำวง
ขั้นตอนการทำนา เริ่มด้วยขั้นตอนที่ 1 การไถนา เป็นการเตรียมดินเพื่อให้ดินร่วนซุย พลิกดินข้างล่างขึ้นข้างบน โดยใช้แรงของวัวควายในการไถนา หรือใช้แทรกเตอร์ขนาดเล็กที่เรียกว่าควายเหล็ก หรือไถยนต์ ขั้นตอนที่ 2 การหว่านเมล็ดข้าวเปลือก เมื่อเตรียมพื้นนาเรียบร้อยแล้ว จึงหว่านเมล็ดข้าวเปลือกลงไป รอจนเป็นต้นกล้า ขั้นตอนที่ 3 การถอนกล้า รอจนเป็นต้นกล้า จึงทำการถอนขึ้นจากแปลง แล้วมัดรวมกันเป็นมัดๆ ขั้นตอนที่ 4 การปักดำ หรือการดำนา ซึ่งการปักดำเป็นการนำต้นกล้าไปปลูกให้เป็นแถวเป็นแนว และเว้นระยะห่างพอสมควร เพื่อให้ต้นข้าวมีพื้นที่ในการเจริญเติบโตเป็นต้นข้าว ออกดอก ออกรวง จึงได้เวลาเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ต้นข้าวจะออกเมล็ดมาเป็นข้าวเปลือก ขั้นตอนที่ 5 การเกี่ยวข้าว เมื่อเกี่ยวข้าวแล้ว จึงนำต้นข้าวทั้งหมดไปเข้าสู่ขั้นตอนการนวดข้าว ซึ่งเป็นการนำเมล็ดข้าวเปลือกออกจากรวง เมื่อได้เมล็ดข้าวเปลือกแล้ว จึงนำไปตากแดดเพื่อลดความชื้นในเมล็ด จากนั้นจึงนำข้าวมาตำเพื่อให้เปลือกหลุดออกจากเมล็ด กลายเป็นข้าวสาร สามารถนำมาหุงรับประทานเป็นข้าวสุกได้
เมื่อนักเรียนดูขั้นตอนการทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณครูมีใบความรู้เกี่ยวกับหน่วยเรื่องข้าว มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ ใบความรู้ใบที่หนึ่งก็คือ วัฏจักรของข้าว ให้นักเรียนตัดกระดาษ ติดตามรูป ติดรูปตามคำให้ถูกต้องในวงล้อนะคะ ส่วนใบความรู้ที่สองก็คือเกี่ยวกับการระบายสีของต้นข้าวแล้วเขียนคำตามภาพด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ ส่วนใบที่สาม จะเกี่ยวกับ คำและรูปภาพ ให้นักเรียนวงกลมคำกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ ส่วนใบความรู้ที่ 4 ใบความรู้ที่ 4 ให้นักเรียนโยงภาพ คำและก็จำนวนรูปภาพและระบายสีให้สวยงามค่ะ สำหรับใบงานชิ้นสุดท้าย ก็คือให้นักเรียนระบายสีหุ่นไล่กาให้สวยงาม แล้วเขียนคำตาม ภาพด้านล่างให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเอง ให้เรียบร้อย เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมความรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็ก
เมื่อเด็กๆทำใบความรู้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายกันด้วยนะคะสำหรับห้องเรียนคุณครูออยในวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย